ฉันซากุระ คิราริ และคนตรงหน้า คือคนที่เจอที่ร้านสะดวกซื้อ คนที่เคลไปกระชากคอเสื้อนั้นน่ะ และตอนนี้เขากำลังไม่ปลอดภัย นี่ฉันต้องไปช่วยเขาจริงๆเหรอเนี่ย คุณ ตรงไปเลยค่ะ มาตามมา วิ่ง ขวาระวังขวา มันมาเยอะมากทุกคน อย่าหยุด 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 <laughs> หมายถึงหนูเนี่ย อย่าหยุดหนูเนี่ย นี่ตัดฉีกไปเลย ปึ๊บ เฮ้ ขวามือนั่น เฮ้ คุณ
เฮ้ย
ปะ
อะไร
ไม่ไม่ไม่มีอะไรอ่ะ เห็นนายไปคนเดียวตรงเนี้ยน่ะ
ไม่แล้วอันนั้นพวกนั้นคืออะไรอะ
โซไอแมสมันกำลังวิ่งมาแล้ว นายหนีหนี น้ำตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ไหม น้ำตรง เฮ้ย โอ๊ย น่ากลัวมาก ทำไมแคลถึงทิ้งซากุระไปนะ เฮ้ย ฉันมีคบเพลิงแล้วเว้ย แกจะเอาเหรอ แต่ไม่กล้าลงไปอะ
เอ๊ะเธอใครนะโดนกัดมาหรือเปล่า
ไม่ได้โดนกัดค่ะ ไม่ได้โดนกัด
ไม่ได้โดนกัดเหรอหมุนตัว
โดนแกล้งอีกแล้ว
เธอชื่ออะไรมาจากไหน
ซากุระค่ะ ชื่อซากุระ คุณล่ะ
อีไล
ฉันชื่อลอส
พกอะไรมาหรือเปล่าไหนกลางกระเป๋าดูสิ
อะไร อืม ฉันไม่มีอะไรในตัวเลยตอนนี้จริงๆ ไม่มีอะไรสักอย่าง
กลางกระเป๋า
นี่ค่ะ
เทมันออก
ฉันมีแค่ขนมอยู่สองถุง
เทมันออกให้หมด
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เราของทุกอย่างหายหมดเลย กระติกน้ำ ข้าว หรือว่าทุกๆอย่างหายหมดเลยค่ะ
แล้วก็เดินมาคนเดียวใช่ไหม
คนเดียว แต่ว่าตอนแรกก็ไม่คนเดียว แต่เขาทิ้งฉันไปนะ ฉันตอนนี้คือหิวน้ำมากๆเลยค่ะ ไม่มีกระติกน้ำ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะ รบกวนหน่อยได้ไหม
เหรอ
ฉัน
จะช่วยเธอหรือเปล่า
แล้วแต่นายเลย
รับรองว่าฉันจะล้างตรงขวดปากให้ดีเลยค่ะ
ปกติเขาจะพูดปากขวดไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อ่ะฉันช่วยก็ได้แต่อย่าเข้าใกล้ฉัน
เดี๋ยวคุณจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันไม่หนีไปไหนหรอกนะ
ฉันจะตามคุณไปดู
กระโดดน้ำไม่ได้ยินเสียงเลย
กินจริงหรือเปล่าหรือว่า
อืมจริงๆค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงกระดกน้ำเลย
ต้องได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ประมาณนี้
อะไรวะน่ะ พอจะมีอาหารไหมคะ
นี่ได้คืบจะเอาศอกเหรอ
ถ้าเจอกันอีกหรือว่าอะไรอีกฉันจะคุณอยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวฉันจะหามาให้
บอกมาจับกระเป๋าบอกมาจับกระเป๋า
จับกระเป๋า
ค่ะ
บอกว่าเธอต้องมาถือของให้
เธอต้องมาถือของ ของพวกฉันมันเริ่มจะเต็มแล้วกระเป๋าของเธอมันว่างเปล่าใช่ไหมล่ะนี่ไงมีของเต็มกระเป๋า
มัน
แต่ไม่ใช่ของของเธอ
ก็คือของไม่ใช่เป็นของฉันด้วย
<laughs>
ถือกี่วันคะมีกำหนดการไหม
อย่าต่อปากต่อคำให้มันมาก
อย่าต่อปากต่อคำให้มันมาก
อะไรนะคะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เปล่าฉันบอกว่าเป่าฉันโบเบแล้ว
เพิ่งมาใกล้เนี่ย
เฮ้ แคลเหรอแคลหรือเปล่า ฉันว่าฉันจำหน้าเขาได้นะแคล
ฉันหิวน้ำเนี่ย ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ใช่จริงด้วย เขาบอกว่านายจะไปตามหาน้องชายอะไรสักอย่างอะ
ฉันจำเป็นต้องไปตามหาน้องเนี่ย
แต่ทำไมไม่บอกกันดีๆล่ะ
แต่ว่าเห็นเธอปลอดภัยดีฉันก็โอเค
นายบอกนายมีน้องชายด้วยเหรอ
เราถามเรื่องนั้นทำไมอะ
สรุปเขารู้จักกันเหรอเนี่ย
ฉันก็มีน้องชายฝาแฝด
หรือว่า เขาสองคน
แต่ฉันไม่แน่ใจว่า จะเป็นนายหรือเปล่าเพราะฉันไม่เคยเจอเขา
พี่น้องที่พักภาค
<laughs> อันนี้ก็กระซิบ
ฉันจำเป็นต้องบอกด้วยเนี่ย
เออบอกไปเถอะ
แล้วทำไมฉันต้องช่วยคนแบบนายด้วย
นี่เราก็ช่วยเขาหน่อยนะแล้วก็เอาเขามาแบกของเหมือนซากุระไง
หลังจากที่ช่วยเคลแล้ว เราต่างคนต่างหลงทางกัน ฉันเดินมาไกลมาก จนมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นั่นก็คือหมู่บ้านฮอกเนส เดินเสมือนบ้านตัวเอง
ผู้หญิงเรียกเราหรือเปล่า
สสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
พอดีฉัน ไม่มีที่พักนะคะ แล้วพอดีวิ่งมาเจอตรงนี้พอดีอะค่ะ
อ๋องั้นเหรอ
ใช่ เจ้าของมาหลบฝนแถวนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยน่ะ
ซากุระต้องออกเดินทางต่อ ไปหาที่ที่อยู่ได้ในระยะยาว จนได้มาเจอสถานที่หนึ่ง No Man's Land มันคือที่ที่สำหรับคนสัญจร หรือคนเร่ร่อน จนได้มาเจอ อย่าบอกนะว่า
เปล่า
อุ๊ย
คุณคุณ
เคลบอกกับฉันว่าเขาเจอน้องชายแล้ว ฉันก็ดีใจกับเขาด้วย พอผ่านไปอีกสองวัน เรื่องเซอร์ไพรส์ก็เกิดขึ้น
นายรู้ไหมเยดี้นะตอนเจอฉันครั้งแรกนะฉันกำลังเก็บของอยู่ในเมืองอยู่ดีเยดี้ก็พาฝูงแมสวิ่งมาหาฉัน
ทำแบบนี้กับน้องฉันได้ไงฮะ
อะไรนะอันนี้คือคือน้องนายเหรอ
น้องฉัน
เธอจำฉันได้ไหม
ใช่
ฉันต้องถอดหน้ากากให้เธอดูหน้าฉันไหมตอนที่เธอวิ่งมาพร้อมกับฝูงแมสสามตัวตรงทางด่วน
ไม่ไม่ฉันจะฉันว่าฉันจำได้เผื่อใครจำไม่ได้ ก็ช็อตนี้ไงล่ะ สรุปแล้วซากุระเจอพี่น้องทั้งสามคนในวันเดียวกัน โลกก็กว้างใหญ่ ทำไมฉันต้องมาเจอสามคนนี้เนี่ย
จะเรียกโคอีก็ได้โคเอก็ได้แล้วแต่
โคเอ คอย เคลฉันเจอน้องนายอ่ะอาโคยอ่ะ
อะไรนะ
<laughs> คุย อะคุยอะไรล่ะ
น่าอาโคยอ่ะ
อาคอย